พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาว PiKun คนเก่าคนเดิมเด้อจ้ามื้อนี้สาว PiKun ก็พามาเดิน car boot เด้อจ้า ตอนนี้สาว PiKun ก็มาเดินช้อปปิ้งเนาะค่ะ เดินช้อปปิ้งแล้วก็จะไปขายของเนาะค่ะเพราะว่าลงไลฟ์สดแล้วก็อยากจะถ่ายบรรยากาศชัดๆมาให้เมืองเนาะค่ะเพื่อไลฟ์สดมันบ่ชัดเด้อจ้า เมืองค่ะนี่คนหลายหลายจ้ะมื้อนี้ อากาศก็ดีดีเนาะค่ะ นี่จ้ะอันนี้ของก็เป็นของเด็กน้อยเนาะค่ะนี่จ้ะจักรยานน้อยๆนั่นนี่นั่นเนาะค่ะ เมืองค่ะ ของที่เขาบ่ได้ใช้ในบ้านแล้วเด้อจ้าที่เขาเจ้าเอามาขายเนาะค่ะ คนก็หลายหลาย อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะค่ะสาว PiKun ก็ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลย เมืองจ๋าอันนี้ก็ของที่เขาเจ้าบ่ได้ใช้ในบ้านเขาเจ้าเอามาขายเนาะค่ะเมืองจ๋าก็เป็นของประดับบ้านโน่นนี่นั่นแหละค่ะ
Yes, two seconds.
เพราะว่าอั่นฝรั่งเขาก็มักของมือสองคือเฮาเนาะค่ะ เมืองจ๋าเดินเลือกซื้อเลือกหาไปเนาะค่ะ อันนี้เขาเจ้าก็เพิ่งมาฮอดก็มาตั้งร้านโน่นนี่นั่น ให้เรียบร้อยเนาะค่ะ เมืองคนถามมาเมืองก็เขาก็ยืนจ้องแบบนี้เลยเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าอยากได้ของถูกและดีเนาะค่ะ เขาเจ้าก็ยืนจ้องโลดฮัลโหล <laughs> เดินผ่านเขาเจ้าเขาเจ้าก็ฮัลโหลฮัลโหลเนาะค่ะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ รถหลายหลายเด้อพี่น้อง ถ้าถ่ายเป็นวิดีโอมันจะชัดกว่าเนาะค่ะก็สิอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศ car boot หรือว่าหม้องขายของมือสองนั่นเองเนาะค่ะ อากาศเริ่มร้อนสาว PiKun จะไปถอดเสื้อกันหนาวแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินกลับไปหม้องขายของเนาะค่ะ เมืองจ๋าอันนี้ก็เป็นที่เขาขายในบ้านแหละค่ะเมืองเป็นพวกครกพวกสาก เมืองจ๋าครกน้อยๆแน่ๆของโบราณโบราณก็มีเนาะค่ะนี่ ครกสากกระเบือโน่นนี่นั่นหลายอย่างจ้ะ เมืองคนแตก ยื้อยื้อ <laughs> คนหลายคักค่ะพี่น้องค่ะ
You did. Well, have, have a look. I don't want to get too close.
อยากถ่ายบรรยากาศดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนได้รับชมเนาะค่ะผู้ใดอยู่แถวนี้ก็แวะเวียนมาเด้อจ้านี่ car boot อันนี้ก็อยู่ที่นอริชเนาะค่ะ ใหญ่มากๆ แถวนี้เป็น car boot ที่ แถวนี้นี่อันนี้คือ car boot ที่ใหญ่ที่สุดแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ เมืองจ้ะบรรยากาศน่าเดินบ่จ้า อากาศก็ดีเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกของเล่นเด้อจ้านี่เขาเอามาขายเนาะค่ะเสื้อผงเสื้อผ้าค่ะ เลือกซื้อเลือกหาได้แล้วแต่เรามักแบบใดเด้อจ้า เมืองจ้าทางนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ของประดับเนาะค่ะเมืองจ้า ของประดับงามๆเลยจ้ะ บรรยากาศแดดร้อนๆเนาะค่ะ แดด <laughs> แดดออก ฝรั่งเขาอยากอยากดำเนาะค่ะ คนไทยเราอยากขาว <laughs> เมืองจ๋านี่ก็ของในสวนถูกๆเนาะค่ะ หลายอย่าง
When you get all your gear on and
Oh no, I'm just wearing this and
yeah, yeah, no, I'm talking when you've got your
Yeah, yeah.
Yeah. It's the stopping bit I
เป็นยังไงคะบรรยากาศสวยบ่ค่ะ บรรยากาศน่าเดินมากเนาะค่ะของเยอะแยะเลยเนาะจ้ะ ถ่ายมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมบรรยากาศรอบๆไปด้วยกันเนาะค่ะ ถึงอยู่ไกลแต่เบิ่งวิดีโอก็คือจังได้มาย่างนำกันเนาะค่ะ อันนี้ค่ะเขาเจ้าอีขานย่างเขาจะเอารถมาขับรถ เมืองเขาเจ้าขายอหยังค่ะทางนี้
I didn't realise they were that close to the
Hey.
หลายอย่างค่ะพี่น้องหนังทรงหนังสือ เอียงนี่ honey อันนี้น้ำผึ้งมาขายเนาะค่ะ น้ำผึ้งสดๆผสมน้ำตาลหรือเปล่าก็บ่รู้ อันนี้ก็ของนี่แหละค่ะ ของใช้ที่เขา ใส่ในบ้านแล้วเขาก็เอามาขายต่อเนาะค่ะ เป็นพวกไขควงพวกค้อนพวกกุญแจอหย่างแบบนี้เนาะค่ะ เป็นไงจ้าบรรยากาศน่าเดินไหมคะ มาเด้อค่ะ มาเดินนำกันสุผู้สุคน อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ มันใหญ่มากๆเลยเนาะค่ะ มาเด้อจ้า สุผู้สุคนมาย่างนำกันเด้อค่ะ จ้าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ